<laughs> นี่ก็เป็นพนักงานจากเมืองพม่าที่แม่สอดของพี่ชายนะครับ
โอเค ก็
นี่ก็เป็นภาษาพม่านะครับ
ปีที่เราหมดงานแล้วนะ
အ
ก็
ာဒုတိယနှစ်ပေါ့နော်
นี่เป็นบรรยากาศนะครับผม
ဒါဒုတိယ အချိန်
อ่าก็ขอบคุณทุกคนตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงวันนี้ที่ยังอยู่กับที่โรงงานนะครับขอบคุณพนักงาน
นี่
တတိ အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်တယ်တဲ့ဟုတ်တယ် ဟုတ်လားဒီလို မျိုးပဲတတိ နှစ်တိုင်းနှစ်တိုင်းဒီအလုပ်သမားဟောင်းနေနဲ့ပဲတတိဆက်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်ချင်တယ်ပေါ့နော်
นี่พี่ชายเราเอง นี่เป็นพี่ชายเราเองนะครับผม มีล่ามด้วยนะครับมีล่ามด้วย
အခုဆက် ပြီးတော့နေ ပေးတဲ့အတွက်တတိအားလုံးကိုကျေးဇူးတင် တယ် တဲ့
มีล่ามด้วยนะครับตอนนี้
ส่วนปีหน้าที่จะถึงนี้ครับ ไม่ต้องห่วงทุกคนจะมีงานมารอพวกเราเต็มไปหมดทั้งปีครับ
အခုနောက်နေ့ဆိုရင်မပူနဲ့တော့တဲ့တတိပြောတယ်အခုတတိအလုပ် လက်ခံထားတဲ့အများ ကြီးရှိတယ် ပေါ့နော်
ฟังฟังแบบตั้งใจมากนะ น่ารักมากเลยอ่ะ
နောက်အလုပ် မရှိမှမပူနဲ့တဲ့။
ส่วนคนที่อายุงานมากกว่าหนึ่งปีแล้วเดี๋ยว จะให้พี่วิทย์ปรับ
โอเคครับผม ตอนนี้เราก็บ๊ายบายก่อนนะครับ
เบอร์อะไรนะ ปรับ
ให้เขา
โบนัสให้
นี่กันนะครับ บ๊ายบายครับ
ไม่มีโบนัสโบนัสให้ทุกคนนะครับ
เดี๋ยวเจอกันอีกครับผมเดี๋ยวมาดูพม่าเต้นกันครับ
ก็ให้ขยันกันแบบ